ดูดวงความรักสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเกิดวันพุธมักเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบ และมีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องความรักนั้นมักจะค่อนข้างเลือกและมีมาตรฐานสูง เมื่อพิจารณาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีอาจสื่อถึงการขยายตัวการเติบโตและโอกาสใหม่ๆ เมื่อนำมาผูกกับลักษณะของคนเกิดวันพุธแล้วอาจบ่งบอกถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ รวมถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆ ด้วย โดยรวมแล้วสำหรับคนเกิดวันพุธในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น อาจมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่มีความคิดเห็น ที่ตรงกันหรือมีกิจกรรมร่วมกัน ที่ทำให้เกิดความสนิทสนมกันมากขึ้น คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพุธ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะช่วยให้คุณเข้าใจคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น พัฒนาความสามารถของตัวเอง การพัฒนาความสามารถของตัวเองจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึก การแสดงความรู้สึกออกมาอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยให้คุณได้พบเจอกับคนที่ถูกใจมากขึ้น ให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อน การพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้คุณมีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่ควรระวัง อย่าคิดมากเกินไป การคิดมากเกินไปอาจทำให้คุณเครียดและส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ อย่าตั้งมาตรฐานสูงเกินไป การตั้งมาตรฐานสูงเกินไปอาจทำให้คุณหาคนที่ถูกใจได้ยาก เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่นบริจาคหนังสือให้โรงเรียน สวดมนต์คาถาที่เกี่ยวกับปัญญา เช่น คาถาชินบัญชร